เฮือนมาดามค่ะมาดามเมืองโพเพิ่น เห็นมะม่วงสุกก็เลยมา
โอ้ยเอาไปกินเลย
แม่เพียวว่าสิลักเอาไปกินค่ะโอ้ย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 มดแดงมดแดงมดแดง
เออ เด็ดรถนะไปรถนะนะ มดแดงกับขนาดเด้อนี่
นี่นะคะบอนี่
นี่นี่มดแดงพี่ลูก
โอ้ยโอ้ย
เนี่ย
มดแดงกัด
อุ้ย น่ายุ่งหลายละตอนนี้นะ
โอ้
อ่ะเด็ดไปเลยนะใบบอม
ย นะ
ถ้าเออเด็ดใบบอม
ไอ้
มันหลายแหละมันมันก็หลายเติบอยู่สุดนี่ก็
โอ้ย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 
เฮ้ยอีหยังนั่น
มดกัด
สมุนปวนสมุนก็ได้ ปวน
อ่ะตอนนี้ค่อยก็ขอเด้อ
เออต้นต้นเอาไปรดนะก็ได้
ตอนนี้เด้อค่อยขอเด้อจ้านี่จ้า
เออกินบ่เบิดละ
ค่อยขอเด้อจ้าโอ้ยมดแดงกัดขน่อย
เออโอ้ยยายนี่ เอ
โอ้ย
อขอก็ให้สิขึ้นยากนะเนาะเออนี่ไปกินนี่กันอันนี้ท่านได้สุกดีอยู่ นี่จักหน่อยจังมาไหมอันนี้นะ
จ้า
อันนี้มีแต่แนวกินอยู่นี่นะโอ้ยไปบังไข่มดแดงก็น่าแสนไม่เพียว
จ้า เดี๋ยว
เออ
มาขอบคุณนะคะ
จะมีแต่ไหม เออบ่เป็นหยังจ้าเอาไปตามสบายโลด อันนี้บ่มีให้เวลากินมีแต่เวลาเฮ็ดเวียกนี่กันนะ อ่าแม่เพียวสิพาไปเบิ่งนี่นะไข่มดแดงนี่ เลี้ยงไว้ตลอดนี่นะนี่นี่นี่เห็นบ่
ใส่ ใส่ใส่ ปา
มดแดงนี่ เห็นบ่นี่
ปานลั่งต่อ
เออเออ
แมนบ่นี่คือเป็นนะนี่
เออเป็นนี่แหล้ว
มันคือเป็นอีมนุษย์ต่างดาวเป็นคือจานดาวเทียมนี่
นี่แหละหลายเด้นี่ทางพุ่นเห็นบ่นี่
โอ้
มันก็สิเฮ็ดมันก็ย้ายไปย้ายมาอยู่นี่เห็นบ่
ย โอ้โพดโพหมักโมหมักแตง
หลายพิลึก เออ
มดแดง
มันก็มีต้นหมอกต้นไม้มันก็พวกน่ะเห็นบ่น่ะ
มดแดงสม ว้า
มันมีต้นหมอกต้นไม้มันก็สิมาอยู่แหละ
ปานจานดาวเทียมเนาะ
บ่อดบ่ยากเลย พิลึกพิลัก
มันลึก
พุ่นนะ พุ่นนะเบิ่งนะหลายขนาดอันไข่มดไอ้ไอ้เนี่ยมดแดงเนี่ยมันหลายเด้
ใส่ใส่ใส่ ว้า
เฉพาะต้นหนึ่งประมาณเกือบสามสิบห้างน่ะ
โอ้ยโพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
จ้า เออทางพูนอีกทางนี้บดทางนี้ก็ได้
เลี้ยงบ่เลี้ยงซื่อๆบ่
โอ้ ทีแรกเขาก็เอาแบบเอาตู้ขนาดอะไรนะเขาเรียกแย่
แย่แย่
แย่ที่อื่นแล้วมาใส่ตรงนี้แล้วคราวนี้มันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยเขาไม่ได้กินมันนะ
เลี้ยงเพาะไปเลยแบบธรรมชาติ
เพราะเราไม่ได้กินมันมันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อย
อ๋อ
พวนไปฟัง ต้นนี้นี่เขาสิตัดตัดแต่งนี่มันขาดสายไฟต้นนี้
โอ
ต้นนี้ก็ถูกขนาดได้ต้นนี้นะอันไอ้มดแดงมันอาศัยอยู่นะ
้ โอ
พวน้ อยู่ข้างในผู้เต็มหนึ่งผู้พี่น้องเอ้ยพวก
ป้าเบิ่งท่านผู้โอ้ยแง่ตาแม่เพียว
พวก โอ้ หลาย
เบิ่งท่านผู้ชม
อันนี้นะ
โพดโพแล้ว
แต่ทางนี้ทางอยู่
มาดามนี่เราบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อ
เออนี่ทางนี้บัด ฟาดลำไยนี่แม่เพียวมันเป็นแล้วนะ
ป้าจองเด้อ
อันนี้ลำไยเนื้อเด้อ
จองจองจอง
ลำไยเนื้อนี่ถ้ามันเป็นแล้ว เอาไปกินเลยแบ่งกันกินเออ
จองจองจองพวงหนึ่ง
แต่อันบักม่วงอันเขียวเสวยปีนี้มันบ่ค่อยเป็นปานใด นี่
ไป
นี่เห็นบ่นี่โอ้ยมันทะเลใหญ่ จะน้อยผู้ผู้สิลูกประมาณนี้พุ่นแหละปีกายนี่ก็หลายอ้ยู่ปีกายนี่
โอ ยลำไยกะงามคนกะงาม
โอ้ยบังมดแดงเห็นบ่มันมดแดงข้างเทิงเนี่ยค่ะมันมีหลาย
ไป มดแดงแฝงต้นหมากม่วง
เออ โอ้ยแต่แนวกินมานี่พุ่นบักม่วงนี่สุกนี่ สุกจะน้อยก็เอาไปโลดผู้ใดอยากผู้ใดหยังดีก็มันล้นถิ่มบ่มีเวลากินพี่น้องโอ้ย
อือหื อ โผดโผเนาะมาดามเนาะ
ไปลุกไปล่ำพุ่น ยานงยานางอันนี้ปลูกไม้นี่นะ
ของกินเนาะ
เออนี่ปลูกไม้พวกนี้ก็หมากทับทิมนี่
มะพร้าวยังนี่
ทาน้ำหอม
น้ำหอมเอต้นเตี้ยบอกหรือต้นสูง
แม่ กาบ่เตี้ยบ่สูงพอประมาณ
มาดามคิดว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ฮะปัญหาตัวนี้แหละเฮ้ยตัวเมียเลยตัวเมียได้เหรอตะคักเนาะเออ
แล้วก็เป็นกระเทย <laughs> แล้วสิเป็นกระเทยบ่
ชิงที่เด้อ มีชิงที่เด้อ นานหรือยังชิงที่เหรอ
ศูนย์สาม
สามสอง
เออ
ป
ศูนย์สาม ศูนย์สามสามสิบหกเลย
ลึกเนาะอ่อนซ่อนเด้อเวลามันเป็นนี่เอ้ยพี่พ่อแม่เอ้ยคักขนาด
โอ้ย
อันคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะอัน ขอบคุณหลายๆที่มาชมวิดีโอเฮาเด้อขอบคุณขอไอขอบคุณท่านผู้ชมทั้งหลายที่เป็นแรงกายแรงใจ